สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะมาแกะกล่อง ไฟชุดใหม่นะครับ ที่จะติดตั้งให้กับร้านสองหมวย โดยมีพี่มาโนชจาก amaran นะครับซึ่งเป็นไฟชุด
สวัสดีครับ
amaran เป็นคนนำส่งเองแล้วก็จะช่วยผมติดตั้งด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับ
มาดูซิว่าวันนี้เรามีอะไรมาบ้างพี่สำหรับสตูดิโอห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่เราขายเสื้อผ้าแล้วต้องขายเต็มตัว
เป็นไลฟ์สดใน TikTok
ไลฟ์สดใน TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นก็แล้วแต่ของเขานะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ช่วยจัดการให้
หลักๆเราจะมีไฟ 3 ดวงครับ เป็น amaran 100 XS เป็นซีรีส์ที่เน้นเรื่องสีผิว
สีตรง
สีตรงถูกต้องครับผม 3
นะครับ ไม่ได้เน้นทำสีสันมากมายเป็น RGB นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็จะมีรวมๆก็มีแค่ 2 สีคือสีขาว Daylight กับสี
ครับผม
Warm
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับซึ่งมันเป็นไฟและเขาเรียกอุณหภูมิสีที่ช่างภาพปกติใช้อยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าไม่ได้ใช้ในการปรับสี RGB นะครับ
ครับผม
มีไฟแล้วก็ต้องมี
และ
Light Modification
อ่า
Light Modification คืออะไร
ตัว
ก็คืออุปกรณ์ใส่หน้าไฟใช่ไหมพี่โนต
ครับถูกต้องครับ
ตัวนี้คือ
Octa Dome ครับ
Octa Dome นะครับ
Octa Dome
เดี๋ยวจะมาใส่กัน
60ครับผมตัวนี้
นะครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้
สองตัวนี้คือเป็น lantern ครับพี่
lantern ก็คือไอ้ไฟที่มันเป็นโคมเหมือนหัวปิงปอง
ปิงปอง
เหมือนบอลลูน
บางคนเรียกปิงปองใช่ บางคนเรียกโคมจีนอะไรเงี้ยครับ
นะครับ เป็ นยอดนิยมของคนทำไลฟ์เลยนะ เป็นยอดนิยมของทำไลฟ์นะครับ
ใช่ครับ สาวๆชอบฮะ
และอีกการหนึ่งเรายังมีไฟนอกจาก 3 หัวนี้เรายังมีชุดนี้ฮะ
Pano 60C เป็น Two Light Kit ก็คือมีไฟ 2 ดวงอยู่ในนี้ มีกระเป๋า มีขาตั้งให้พร้อม
อยู่ในแค่กล่องนี้ไซส์นี้ผมเห็นละ
ใช่
ผมอยากชอบที่สุดก็คืออันนี้แหละ แล้วคิดว่าจะนำไปใช้กับการทำงานในด้านอื่นได้
อ่า
เพราะเป็น RGB ด้วยทำสีได้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็จะมีขาตั้งเมื่อมีหัวแล้วก็มีขาตั้งนะครับ
ขาตั้ง 3 อัน
หลายท่านเวลาจะทำไลฟ์หรือจะ set up ไฟเนี่ย มักจะไม่ค่อยคิดถึงการกางมัน คิดว่าถ้าเรามีไฟแล้วอ่ะมันก็คงจะสว่างแน่ถูกไหมแต่อย่าลืมว่าทิศทางแสงและระยะทางของแสงมีผลหมด เพราะฉะนั้นเผื่อที่ให้เขาวางขาได้บ้างนะครับ บางคนก็เอาสักแคบเลย แล้วเขาจะไปเข้าไปวางก็วางไม่ได้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูว่าเราจะจัดมันอย่างไร
ครับ
แล้วมันใช้งานง่ายยังไง เดี๋ยวมาดูครับ
ครับผม
ไฟ amaran ใครคือตัวแทน น
Advanced Photo System ครับพี่
ี่ Advanced Photo System นะครับ บริษัทนี้อยู่มาตั้งแต่ที่ผมยังเป็น baby ในวงการการถ่ายภาพอยู่เลย และก็ยังอยู่ยงคงกระพันถึงทุกวันนี้นะครับตอนนี้เป็นผู้แทน
<laughs> ครับผม
ผู้นำเข้าเนาะต้องเรียกผู้นำเข้านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อารัมไลท์แล้วมีอะไรอีกครับพี่โนตอุปกรณ์ครับ
อ่า ก่อนหน้านี้ถ้าหลาย ๆ คนที่รู้จักก็จะรู้จักจาก Manfrotto
Manfrotto
เมื่อก่อนมี Manfrotto
ขาตั้งที่แข็งแรงแล้วก็ของอิตาลีที่ทนทานมากนะครับ
ใช่ ใช่
ผมก็ยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้
แต่ว่าตอนนี้เขาจะเป็นหลัก ๆ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ light Yolo Light light แบบเคลื่อนที่ได้ หรือว่า light แบบ
อุปกรณ์เหล่านั้น
all in one มาตั้งปุ้งก็ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับ ในนี้มีอุ้ย อย่างสวยอ่ะ ต้องบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับนี่ก็คงเป็นใบรับประกันทั่วไปเนาะพี่เนาะ
ครับผมมีสติกเกอร์มีอะไรเงี้ยฮะ
ถ้าเป็นผมผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้
<laughs>
นะครับไฟนะครับจะมากับโคม ซึ่งเป็นเขาเรียก reflector นะครับเป็นอุปกรณ์พื้นฐาน
ครับ
เมาส์ที่ใช้เนี่ยมันคือเมาส์ของ Bowens นะครับ
โบเว่นเลยครับผมใช่ครับ
ไอ้เมาส์ Bowens อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ไฟสมัยก่อนอุปกรณ์ Light Modification ที่อยู่หน้า Bowens ยี่ห้อ Bowens เนาะสามารถนำมาใส่ประกบกับนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้หมดเลยครับพี่ได้หมดเลยฮะ
ซึ่งผมก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับโอ้น้ำหนักเบานะพี่มโนดน้ำหนักเบา
ครับ ครับ
มีปุ่มอยู่2ปุ่มครับพี่ปาล์ม นี่ยังก็สายใหม่
<laughs>
ปุ่มอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูที่อ๋อกดได้ด้วยนะ
กดได้ครับเป็น knob
เอาแบบคนไม่รู้เลยดีกว่าแล้วใช้จะทำยังไงโอเค เอาที่ผมไม่เคยเล่นอันนี้นะฮะเป็นหัวที่ไว้เสียบกับขาตั้งกล้องซึ่งมันก็เป็นไซส์มาตรฐานที่ใช้กันนะครับหัวไฟมีตัวครอบป้องกันนะครับเป็น LED แล้วก็
ครับ
Light Modification ตัวนี้แล้วก็จะมีปลั๊กมาให้นะครับ
ครับ
blah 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 ไหนดูซิ โอเคต่อตรงได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับต่อตรงได้เลยครับ
แล้วปั๊บอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับต่อไปก็มาดูอย่างอื่นนะครับนี่ฮะ เขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าไฟ LED panel ครับพี่
Panel นะครับในรุ่นรหัสมันชื่อว่า Pano 64 นะครับ
ถูกต้องครับ
กล่องเล็กนิดเดียวเอง แต่พี่โนดบอกว่ามันมีไฟ2ดวงแฮะ
ถูกต้องครับไฟมันบางมากแล้วก็เบามาก
ตอนที่พี่เมโนดแนะนำตัวนี้มาพี่เมโนดบอกว่ามันสามารถใส่แบตเตอรี่ได้
ถูกต้องครับ
งั้นก็แปลว่ามันสามารถ พกพาออกไป outdoor ได้
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งถ้ามันออกไป outdoor เนี่ยก็แปลว่า มันไม่ต้องพึ่งพา ปลั๊กไฟฮะ น่าสนใจมาก
ใช่ครับ ก็คือใช้กับตัวแบตpower bank ที่เป็น PD ได้เลยครับพี่
power bank ที่เป็น PD ก็ต่อได้หรือแบตเตอรี่ในของรุ่นมันก็ใช้ได้
ใช่ครับผม
นี่ครับ เป็นชิ้นที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากชิ้นนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาต ช่วยพี่เปิดมาปุ๊บ
นี่ข้างในครับมาดูครับพี่ปาล์ม ข้างใน เต็มไปด้วยห่อพลาสติก
<laughs> ไฟอยู่นี่เลยสองอัน
นี่ light panel เป็นอย่างนี้ โอ้โห
อันนี้เป็นไฟ 60 วัตต์ครับที่สว่างมากแล้วก็
60 วัตต์ 2หัว
ย้อมสีได้สี
RGB ได้
ถูกต้องครับย้อมสีสดมาก
นะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดของ Amaran เนี่ยถ้าคุณทำครบทั้ง system เนี่ยนะ มันสามารถต่อมือถือแล้วก็จูนได้ทุกอัน หมายความว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเรียกผู้ช่วยไปปรับนะปรับด้วยตัวเองได้แต่ถ้าว่าวันนี้เราจะเล่นแบบ manual ที่สุดคือปรับมือก่อน นะครับในระบบเทคโนโลยีค่อยว่ากันโอเคมี
แกะมาครับ
light panel อันนี้ให้อะไรมาอีกดูสิ
เป็น
โอ้โหที่
ซอฟต์ครับพี่
หนึ่งในชุดมันเนี่ยนะ น่าประทับใจมากคือนี่ ให้เขาบอกนี่มา เพื่อใส่ตัวนี้
ครับผม
อีก ทั้ง กรีด ไอ้ยะ
ครบ
เพื่ออะไรกรีดไว้ทำอะไร ควบคุมทิศทางแสงอันนี้ให้นุ่มแล้วอันนี้ควบคุมคือบีมให้มันลงที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ไม่พอ ดีสายคล้องทั่วไป
ฝั่งนี้ครับ
อันนี้เป็นผงปรุงรสนะฮะอย่าไปกินนะฮะไม่ใช่ผงปรุงรสนะฮะนี่คือซิลิก้าเจลนะครับซิลิก้าเจลก็ไว้กันชื้นนะครับประเทศเราอาจจะชื้นเยอะหน่อยก็นั่นนะครับและที่สำคัญ
<laughs>
เขาให้นี่มาด้วยนะในกระเป๋านะพี่ ขาตั้งไฟนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อของพวก ฝรั่งเศสทรงเนี้ยเขาเรียกซีรีส์ T Travel ถ้าจำกันได้นะครับกลับข้างกันแบบนี้ดูนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ทำเป็นเล่นเนี่ยเอาหัวนี่ใส่นะใส่ ball head เนี่ยสามารถใช้เป็นขาตั้งกล้อง สำรองได้เลยนะเนี่ย นี่ครับความสูงก็ ใช้ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอุปกรณ์พกพาแต่ถ้าคุณจะเอาแบบสูงกว่านี้ นโยบายซื้อเพิ่ม
อันนี้มันข้างล่างมันสามารถปรับเพิ่มได้อีกชั้นหนึ่งครับ
ไปได้อีกโอ้ยได้อีกนะ โอ้โห เด็ดมาก ที่พี่โน้ตไม่บอกนะผมไม่ได้ปรับนะเนี่ย
<laughs>
โหแจ่มว่ะคุ้มค่ามากพาโน่60 2ตัว1กระเป๋า ดูเรื่องนะครับ
ครับ
ไปนะครับเมื่อเรามีหัวไฟแล้วนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้ หัวไฟเนี่ยมันมาเปื่อยๆเปิดปุ๊บเปิดเต็มกำลังสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแรงแน่นอนมันจะทำให้ไม่เกิดความนุ่มนะครับลักษณะของแสงที่ภาพนิ่งหรือว่าภาพยนตร์เราใช้กันก็คือมันจะมีคุณลักษณะของแสงกับทิศทางแสงสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับทิศทางแสงก็วางซ้ายวางขวาวางหน้าวางหลังว่าไปแต่คุณภาพของแสงหรือคุณลักษณะของแสงหรือ quality of light นะครับขึ้นอยู่กับ light modification ก็คือสิ่งที่จะอยู่หน้าไฟเรานั่นเองให้นุ่มให้แข็งให้ แทงเป็นเส้นตรงให้ชิ่งให้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ที่อยู่หน้าไฟจึงเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากบางคนมีไฟแต่ไม่ได้มีอุปกรณ์หน้าไฟนะครับมันก็ทำให้เราไม่สามารถสร้างคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของแสงได้ให้เป็นความนุ่มความแข็งนะครับนี่มาแกะดูไอ้ตัวนี้เขาชื่อว่า Octa นะครับซึ่ง Octa ก็แปลว่า8นะครับ8เหลี่ยมนั่นเองนะครับก็คือทรง เป็น Octa Box นะครับ ในซองให้มาโอ้โหน่าสนใจมาก6ไซส์60เซนนะฮะคือด้วยความที่ร้านไม่ได้ใหญ่มากเราก็ไม่ต้องใช้ใหญ่มากโอเคข้อหนึ่งยิ่งใหญ่ยิ่งนุ่มนะครับ จำไว้เลยนะครับคุณลักษณะของแสงยิ่งใหญ่ยิ่งนุ่มแกะออกมาเราก็จะเจอโอ้โห สมัยก่อนเนี่ยผมบอกเลยนะ กว่าจะประกอบไอ้นี่ได้ร้องไห้กันหลายคนโดยเฉพาะผู้ช่วยช่างภาพ
แต่ตอนนี้อันนี้ง่ายมากพี่ผมบอกเลย
ใช่ ผมความไม่เป็นเลยดีกว่า
จากพี่แบบไม่เคยใช้มาก่อน
สมัยก่อนเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนนะกางออกมานะครับคุณจะเห็นว่าแม่งคือแบทแมน
อ่า
สีก็ใช่นะครับ
<laughs>
นี่ครับแค่กลางๆมันออกมาให้มันเป็นทรงๆนิดนึง
นี่พี่อันนี้
ตัวล็อกไหม
ไม่นี่พี่บีบเลยฮะ
ไม่ต้องนี่ นี่ฮะ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
จริงพี่
เฮ้ย โหแจ๋วว่ะ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
นะครับ
แล้วก็กระโดดลงไป
ไม่ใช่นี่เอาไว้ทำอย่างนี้
<laughs> เอาไปจับปลาได้
นะครับนี่คือ octa อย่างที่บอกนะครับมีแปดเหลี่ยมข้างในเป็น reflector สีเงินนะครับเวลาไฟมันเข้าไปแล้วมันยิงออกมาเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดยิ่งลึกเนี่ยมันจะไปด้านหน้าเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าเป็น octa แบบนี้นะครับและมีลักษณะ deep หรือว่าลึกแบบนี้มันสามารถควบคุมแสงได้ดีกว่าโคมที่มันกระจายแสงอย่างเดียวนั่นแปลว่าถ้าคุณจะเล็งตรงไหนมันจะไปตกตรงนั้นนะครับก็จะนำมาใช้ด้วยวันนี้และก็จะมีผ้าข้างหน้าและข้างในนะครับสองอันจะเป็นผ้าแบบนี้นะครับ ใช้ผ้าเช็ดหน้าได้ไหมครับพี่มโนด
ใช้ได้ครับแต่มันจะเลอะเลยพี่
<laughs> อันนี้คือไซส์นี่คือ60 เซนนะครับที่สตูดิโอที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีถึง
<laughs> ครับ 120เลยไหมพี่
เกิน120 นะครับใหญ่ใหญ่เท่าหน้าต่างนี้ก็มีนะครับ
เกินเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ
เพราะว่าอย่างที่บอกยิ่งใกล้ยิ่งนุ่มนะถ้าเราถ่ายคนเต็มตัวเราใช้อย่างเงี้ยมันได้แค่นี้
ครึ่งตัว
เราต้องใช้ เขาเรียกใหญ่ขึ้นใช่ไหมทีนี้พอมันใหญ่ขึ้นเพื่อมัน cover ได้เต็มตัวแต่มันต้องยิ่งใหญ่เพื่อให้มันนุ่มมันเหมือนกับยิ่งใกล้ยิ่งนุ่มนะครับอันนี้ใกล้ก็นุ่มแต่ไกลปุ๊บก็แข็งนิดนึงนะครับวิธีติดตั้งเราก็ไม่ทำอะไรไม่ยากใช่ไหมพี่โนดเราก็
อืม ครับ สบายพี่โจ
มันเป็นตีนลูกแกแควกๆไป
รู้อยู่แล้ว ครับ
แหม
ในชุดก็จะมีทั้งหมดนะครับมีทั้งผ้าใน
ผ้าในผ้านอก
ผ้านอกแล้วก็มีกริดให้ด้วยพี่
นะครับอ๋อมี grid ด้วย
ใช่ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่า grid เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่หายากของการใช้ softbox หรือ Octa Dome เพราะว่าเขาไม่ค่อยทำหรือว่าทำก็มีไม่ค่อยมีขายเมืองไทยนะครับปัจจุบันเนี่ย Alarm Light มีทุกอย่างให้คุณเลือกแล้วนะครับติดเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้ผ้าในผ้านอกผ้าในเสร็จแล้วแล้วผ้านอกหายไปไหน
อยู่ข้างล่างครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้
<laughs>
ไม่บอกนี่ผมหาไม่เจอเนี่ย
แต่กริดสมัยก่อนผมไปหาตามวัดนะ
ผ้านอก ทำไมอ่ะ
คนละกริดเลยพี่
อ๋อคนละกริด
ครับผม
ไม่ใช่ละ
<laughs>
คุณเน่งพาเข้าไป เดี๋ยวแม่งก็ผีหลอกก็แย่
มันเป็นแควกๆเหรอ
ถ้ามันเป็นแควกๆคือเรา ขอแนะนำนะครับใครที่ใช้ไฟประเภทนี้นะ ไม่จำเป็น อย่าพับบ่อย
ครับ
ถ้ามันอยู่ท่าไหนให้มันอยู่ไป ถามว่ามันเคลื่อนย้ายไหมมันเก็บได้ไหมได้ครับแต่เชื่อผมเถอะ ยิ่งรื้อเข้ารื้อออกนะมันหลวม ถูกไหม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ ในสตูดิโอที่ผมใช้งานกันนะครับเวลาเราประกอบเสร็จอย่างนี้นะ พี่โนด
ครับ
เราจะเอาไปทำที่แขวนและแขวนไว้อย่างนี้เลย
อ่า
แล้วเวลาหยิบใช้เราก็หยิบมาทั้งก้อน
ครับ
มันก็จะทำงานได้นี่นะครับ amaran
ครับผม
Octa Dome 60 เซน
ครับ
นะครับตัวนี้จะเอามาแค่เป็นแค่ตัว fill นะครับสำหรับวันนี้ที่จะใช้โอเคพี่โนดอันนี้คืออะไร
เป็น lantern ครับ โคมจีน
Lantern ก็คือ lantern จริงๆมันก็คือโคมไฟนะแปลจริงคือเราจะเห็นว่าปัจจุบันเวลาเราคนทำไลฟ์จะใช้ไอ้ตัวนี้มากนะครับ
ครับ ครับ
ตัวส่วนตัวผมเองอ่ะเวลาผมถ่ายภาพนิ่งอ่ะผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถควบคุมทิศทางของแสงได้ แต่ได้ความนุ่ม
คือจุดมุ่ง
ดึงออกมา
คือจุดมุ่งหมายของไอตัว lantern เนี่ยครับ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
มีแค่นี้เลยครับพี่
อ๋อผมถืออยู่
อ๋อเล่นมุกไม่ทันไม่ทันจุดมุ่งหมายของเขาจริงๆเกิดมาเพื่อ สร้าง ambient ให้กับห้อง
Ambient ก็คือแสงบรรยากาศ
ใช่ครับ
รอบข้าง
ให้มันสว่างขึ้น
ให้เกิดความสว่าง
แต่ว่า สาวๆนิยมเอามาใช้เป็นไฟหลักเพราะว่ามันนุ่ม
เพราะมันนุ่ม
ใช่ครับ
ความได้เปรียบมันคือนุ่มนะครับวิธีติดตั้งง่ายนิดเดียวนะครับเสียบไปก็ใช้ได้เลย
ไม่ใช่พี่ต้องกดลงก่อนฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ โอเคปลดสายก่อนนะฮะ
ไม่ต้องปลดเลยพี่
ไม่ต้องปลดนะ
สายไว้อย่างนั้นเลยฮะแล้วพี่กด
กดอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อย่างนี้นะ
ใช่ครับ
นี่
ง่ายมากข้างในอ่ะ
เดี๋ยวมันจะดังแก๊กอ๋อนี่ไงมันมีตัวล็อก
ข้างในมันจะมีที่เกี่ยวสองฝั่งเลยครับ
เห็นอยู่ปุ๊บ
ถ้าเป็น lantern ทั่วไปมันจะมีแค่ฝั่งเดียวแต่ว่าอันนี้มีสองฝั่งกดไปไม่ต้องเล็ง
นี่ โอเค เห็นแล้วใช่
ใช่ครับ
นะครับเราก็จะได้โคมที่มีลักษณะ นุ่มนะครับอาจจะใช้ลักษณะอย่างนี้ก็ได้หรือจะเบ้าก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าใช้ยังไงอย่างที่บอกฮะอุปกรณ์ที่อยู่หน้าไฟอะไรที่อยู่หน้าไฟนะครับ
ครับ
จำไว้ว่า ไฟมันจะต้องเดินทางผ่านมันไปใช่ไหม พอมันเดินทางผ่านไปเขาเรียกว่ามันเสียแสง สมมุติว่าคุณมีไฟ100 วัตต์ผ่านในเนี่ย
ครับ
เต็ม100 วัตต์มันอาจจะลดทอนลงหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น f stop ที่คุณเลือกใช้อาจจะต้องปรับกว้างขึ้นก็เป็นไปได้นะครับหรืออยากให้ f stop เท่าเดิมแต่ผ่านอุปกรณ์อย่างนี้ อีกวิธีหนึ่งคือซื้อเพิ่มครับซื้อไฟที่มีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ amaran ก็มีให้เลือกหลายขนาด
ใช่ครับสูงสุดตอนนี้660แล้วพี่
นะครับที่กำลังจะให้ 660 วัตต์เลยเหรอโอ้โหเยอะมากซึ่งสำหรับห้องนี้100สัก2ตัว3ตัวผมว่าเหลือเฟือ
ใช่ครับ amaran ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบดูว่า หน้าตาจะเป็นยังไงในห้องไลฟ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ในสตูดิโอไลฟ์ของร้านสองหมวยนะครับ
โอเค ครับ
ซึ่งจะเห็นว่า ร้านเนี่ยสวยแสงสว่างก็เพียงพอนะพี่
ครับ
นะครับแล้วก็มีไฟที่เขาใช้อยู่ตัวนี้มันจะเป็นไฟที่สมัยก่อนเขาเริ่มต้นอ่ะมันก็พอใช้ได้นะครับ2ตัวนะครับไอไฟเนี่ยเวลาเปิดมันจะแสบตามาก
อ่า ครับ
เห็นไหมเวลาคนพูดมันจะแสบตาเพราะมันเป็นเม็ด
ได้ ครับ
สิ่งที่แก้ไขได้ง่ายนิดเดียวก็คือเอาไอ้เขาเรียก ไขกระดาษไขมาพันมันก็ช่วยได้นะครับพอมันเก่ามันก็เริ่มฉีกขาดไปนะครับมันก็ต้องคอยพันอยู่เรื่อยส่วนไฟด้านหน้าที่เป็นตัวฟิลนะครับมันเราก็ใช้เป็นตัว
กระดาษไขครับผม อ่า ครับ
beauty
ring light
ring light นะ
ring light ครับ
ซึ่งก็เป็นที่นิยมของสาวๆอยู่แล้วเวลาเขาไปใช้นะครับยึดกล้องได้ไว้แต่งหน้าไว้พูดแต่ปัญหาของการถ่ายไลฟ์ในห้องนี้มันมีอยู่อย่างเดียวคือมันต้องถ่ายเต็มตัว
ครับ เอาไว้แต่งหน้า <laughs> ครับ
พอมันถ่ายเต็มตัวเนี่ยเห็นไหม sizing มันจะใหญ่อย่างนี้ ไอ้ไฟ ring light ไม่พอไอ้ตัวนี้เหมือนจะพอแต่ด้านล่างก็ไม่พอ
ครับ
นะครับอีกทั้งความลึกของห้องเนี่ยมันทำให้ไฟไม่ตกถึงด้านหลังใช่ไหมพี่โนดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาโดยการใช้
อืมอืม
Alarm Light ที่เข้ามาช่วยประกอบเดี๋ยวเราจะรื้อของเก่าออกทั้งหมดนะครับที่จะไม่ใช้เสื้อผ้าออกไปให้หมด
ครับ ด้วยไฟที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะทำให้ความนุ่มไม่พอหรือเปล่าพี่เพราะว่า
ความนุ่มไม่พอด้วยความสว่างด้วย
modifier มันไม่ได้
ใช่ modifier ไม่มีอย่างนี้เรียกไม่มี modifier
ใช่มันเป็นแค่แบบไฟเปล่า
นะครับ คนทำไลฟ์ทำไปสักพักก็จะแสบตาพอแสบตาก็เริ่มตาแห้งพอตาแห้งก็เริ่มไม่อยากไลฟ์แล้ว
ๆครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนี้เราจะปรับแก้โดยการใช้ Alarm Light ทั้งชุดเลยนะครับมาดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราลื้อครับ
โอเค
amaran นะครับ amaran
ครับ
F เลยนะครับอย่าลืมนะครับไฟ Amaran Light นะครับคราวนี้หลังจาก set up เสร็จแล้วให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับเมื่อกี้เราถ่าย before ไว้แล้วตอนนี้เรามีไฟทั้งหมด5หัวคือด้วยความจริงๆแล้วอ่ะต้องถามพี่โน่ว่าจริงๆอ่ะห้องนี้2หัวอยู่ไหม
จริงๆก็พอได้ยิงสองฝั่งให้นุ่มก็พอได้แล้ว
ใช่ จริงๆ2หัวก็พอได้นะครับแต่ด้วยความบ้าคลั่งนะครับ <laughs> ของเจ้าของร้านแล้วก็ผสมกับความมันของผมเนี่ย
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าเกิดกูจะสั่ง2ผมขออีกสัก3ได้ไหม
อ่า
คือเอา 2ไม่ได้นะต้องเป็น5แล้วนะครับแต่ว่ามันมี5เล็ก5ใหญ่อันนี้มาดูว่ามันมีอะไรบ้าง lantern เรามี2ตัว
ครับ
นะครับ Octodome มีตัวหนึ่งนะครับมี panel 60 2หัว
ครับ
ทุกอย่างสามารถปรับจูนความเข้มอ่อนสีสันได้ด้วยบนมือถือนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ทำให้ดูสมมุติ
ปิดหมดเลย
ปิดพึบโอ้
เปิดพี่โจก็ทำได้ง่ายๆพี่ผมตั้งชื่อไว้ให้แล้ว
นี่ ตั้งชื่อโหเจ๋งมากเลยนะครับแอปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ amaran นะครับ จะมีไฟสองเท้าปิงปองขวาไฟหน้าปิงปองซ้ายแล้วก็ panel ข้างหลังนี่นะครับคราวนี้ถ้าจะเปิดครับพี่เปิดทีเดียวโครมต้องติด all นะครับที่ all ติดหมดแล้วนะครับแต่ละตัวถูกตั้งไว้ยังไงบ้าง
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นหน้าที่ main light นะครับ main light ก็คือไฟหลัก แต่อย่าลืมก่อนอื่นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามีไฟในห้องด้วยเราเรียกโดยรวมว่า ambient light นะครับ ซึ่งสีมันไปด้วยกันใช้ได้แหละนะครับเราเปิด key light หรือ main light ไฟหลักของเราเข้ามาจากทิศทางทางซ้าย ทำไมต้องมาทางซ้าย มีใครอยากรู้ไหม
เออทำไมล่ะ
อันนี้เป็น trick เวลาไปถ่ายรูปนะครับ เขาจะมีคำถามว่าทำไมต้องตั้งซ้ายหรือตั้งขวาผมบอกเป็นเทคนิคเลยนะ คนเราส่วนมาก 90% อ่านหนังสือซ้ายไปขวา
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไฟมันเข้าอย่างนี้มันจะ smooth แบบนี้ มันเหมือนอ่านหนังสือ แต่ถ้าพี่อยากให้มีอะไรที่มัน cinematic หรืออารมณ์แบบขัดกับธรรมชาติมนุษย์ตั้งขวาครับ
อื
มันจะย้อนแย้งนิดๆมันจะมีคำถามของคนดูภาพว่าภาพนี้มันสวยเหมือนกันแหละแต่มันมีอะไรบางอย่างคำว่าอะไรบางอย่างคือซ้ายกับขวานี่แหละ
ม อืม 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 อืม
นะครับอันนี้เป็น trick ซึ่งถ้าอยากรู้มากกว่านี้อย่าลืมไปติดตามที่ Medium Raw นะครับซึ่งต่อไปจะมีคลาสร่วมกับ
อืม
amaran นะครับ
ครับผมยินดีเลยครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับอันนี้ key light เอาคนเข้าใจง่ายเข้าซ้ายมาปั้งนะครับเมื่อมี key light แน่นอนมันนุ่มก็จริงแต่โอกาสที่เงาดำมันก็เยอะนะครับเราก็เลยใช้ Octa ตัวนี้ครับ Octa ใส่ไฟ100 วัตต์แต่เราไม่ได้เปิด100 วัตต์มั้งพี่
เปิด80ครับ
เปิดแค่80นะครับอันนี้ก็เปิดอันนี้เปิด100นะครับอันนี้เปิด80เพื่ออะไรเพื่อทำการ fill ก็คือเติมในส่วนที่มืด ของพี่เขาคือฝั่งเงาเนี่ยแหละนะครับแต่เราไม่ไปวางตรงนู้นเสียโดยตรงเพราะมันรู้สึกว่าซ้ายกับขวามันตั้งใจไปเรา fill หน้าเราเรียก fill หน้าในแววตาก็จะสวยนะ
ครับ
มันก็จะมีแวว ตัวนี้ทำอะไรครับปิงปองตัวที่3ตัวนี้จะเป็นปิงปองที่อยู่ฝั่งนี้เพื่อนะครับ ให้เกิดขอบตรงนี้ได้ หรือถ้าเกิดพี่มาโนดหรือคนร้ายเดินไปข้างหลัง เขาจะไม่ตกแสงเพราะแสงตัวนี้จะไปช่วยหน้าเขาอยู่ดี และก็ช่วยตัว background เสื้อนี้ ให้เกิดความละเอียดนะครับไม่หายไปในความลึกที่แสงไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะของมันจริงๆขยับไปได้อีกนิดหน่อยก็ได้นะครับและอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับพี่ปาล์มตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้อยู่ข้างล่างเราเรียกว่าไฟสองเท้านะครับจริงๆมันคืออะไรรู้ไหมเวลาเราทำไลฟ์แล้วเต็มตัวเนี่ยแล้วเป็นเสื้อผ้ากางเกงเนี่ย ตรงนี้มันจะมืดเพราะอะไรเพราะไฟจากธรรมชาติ มันจะมาจากข้างบน มีอีก trick หนึ่งที่อยากจะบอกไฟที่อยู่ข้างล่างในโลกนี้เคยมีไหม เวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหน
พระอาทิตย์ขึ้นขอบฟ้าขึ้นมา
อย่างนี้ ขอบฟ้าขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
ลงอย่างนี้
ครับ
เคยมีไฟลงมาอยู่ใต้เราไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้น
มันเหนือธรรมชาติ
ใช่มันผิดธรรมชาติด้วยซ้ำหนังผีถึงใช้กันเอาไฟไปไว้อย่างนี้เป็นหนังผีเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเปิดไม่แรงกว่าตัวอื่นเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่แค่
ครับ อืม อืม
80% หรือ 70% เท่านั้นพอเพื่อที่จะเติม ส่วนที่มืด ในส่วนของช่วงล่างของลำตัวให้สีสันของ วัตถุที่เราจะนำมาถ่ายหรือว่ารีวิวหรือว่าไลฟ์เนี่ยครับขึ้นสีขึ้น detail ได้ดังนั้นตัวนี้มีความสำคัญเราไม่จำเป็นต้องใช้100 วัตต์เพราะ100 วัตต์แรงไปใช้แค่60ก็เพียงพอนะครับ
ครับ
ส่วนอีกตัวก็จะเป็นถ้าผมเรียกเขาเรียกไฟ background เนาะ
ครับ
ผมอาจจะเรียก mood light ก็ได้
อืม
ใส่สร้างบรรยากาศซึ่งข้อดีของไฟ background ตัวนี้นอกจากสร้างบรรยากาศแล้วก็อาจจะส่องสว่างหรือทำอะไรก็แล้วแต่แต่ความมันของมันก็คือเพราะว่ามันเป็น RGB มันก็เลยทำได้ไม่รู้กี่สีนะเยอะมากเฉดสีเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนสีนี่อันนี้ก็เรียกว่าอะไร
ผมเรียกผมเปลี่ยนเป็นปั๊
ปาร์ตี้
หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ครับพี่
เลือกเลยเลือกเลย
แบบนี้
นี่เห็นไหม
ลากได้เลย
สี ช้าๆนี่เห็นไหม นะครับเปลี่ยนไปตาม RGB นะครับตาม Mood and Tone นะครับซึ่งแต่ละสีก็ให้ความหมายของ สีแต่ละสีให้ความหมายต่างกันอยู่แล้วเช่น
โทนเย็นโทนร้อน
โทนเย็นโทนร้อน สีโทนร้อนก็จะให้ความรู้สึกเร่งเร้า
อืม
ตื่นเต้นอบอุ่น โทนเย็นก็นุ่มสบายลึกลับ ประเภทนี้ใช้ใน cinematic เยอะมาก
ครับ
นะครับ ก็เลือกให้เหมาะสม คราวนี้ทางเจ้าของร้านชอบ warm warm เพราะมันดูอบอุ่น homey ก็เลยเลือกเป็นออกติดส้มๆ amber หน่อยๆนะครับซึ่งนอกจากจะมีสีแล้วยังเลือกความเหมือน
ครับ
saturation ได้
ถูกต้องครับ
คือส้มแต่ส้มจางๆก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีของไฟตัวนี้ทำได้ เรียกว่า RGB mode นะครับ แต่ถามว่าทำไมที่นี่ไม่เลือกใช้ไฟเหล่านี้เป็น RGB อันนี้ผมมีคำตอบ ถ้าทำไลฟ์เนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือสินค้าที่สีตรง
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะต้องซื้อไฟปรับสีก็เลยไม่ต้องมี แต่ถ้าลูกค้านำไฟไปใช้เพื่อสร้าง mood และบรรยากาศ หรือต้องการทำสีแนว cinematic หรือเล่นกับ color ต่างๆ ผมก็คงแนะนำเป็น RGB นะครับ แต่ถ้าจะไลฟ์จริงๆแล้วอ่ะแล้วไม่ย้อมสีอ่ะเราไม่ต้องจ่ายแพงขึ้นเราจ่ายเท่าที่เราใช้
อืมอืม
อันนี้คำแนะนำคือเท่าที่เราใช้นะครับ
ครับ
เพียงพอแล้ว ถามว่าเผื่อย่อมดีกว่าแหละ แต่ถ้าเกิดเผื่อแล้วไม่ได้ใช้อ่ะกลับกลายเป็น
ครับ
เขาเรียกต้นทุนของการ
อืม
ของร้านค้าเนาะ
สูงขึ้น
เราก็เลือกสูงขึ้น เราก็เลยเลือกให้มันเหมาะสมนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเซตไฟ 5 หัวแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนไลฟ์อ่ะ มันเป็นอย่างไร สว่างไสวครบถ้วนสีตรงยังไง
อืม
เดี๋ยวไปดูนะครับ
นี่ เดี๋ยวทวนสีอีกรอบนะคะ ทวนสีอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราไปตะกร้าเบอร์13กันอ่ะทวนสีอีกรอบทั้งหมดมีสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าเป็นชุดแต่สามารถซื้อแยกได้หมดเลยค่ะอ่ะอันนี้สีขาว off-white
ใส่แล้วสวยเลย
สวยเลยสวยเลยจริงๆ ถูกต้องเลยอันนี้ถูกพูดได้ถูกต้องสาว plus size คือใส่ได้ใส่สบาย ไซส์กลางๆก็ได้นะคะไซส์กลางๆก็ได้ สีชมพูค่ะ ใส่ออกมาแล้วสวยแล้วดูดีมากๆเลย สีชมพูนะ สีม่วงมะปราง ม่วงมะปรางค่ะ ม่วงมะปรางก็สวยเช่นกัน สีแจ่มมากเมื่อกี้นี้ที่เบลลองนะคะสำหรับสีนี้สวยและดูดีมา สีน้ำตาลเข้มค่ะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มก็ดูดีนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณร้านสองหมวยนะครับ ที่ให้เรามา
ค่ะ
set up ขอบคุณทาง
amaran ครับผม
amaran ไทยแลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ร้านสองหมวย แล้วก็ Medium Raw นะครับ ที่ได้มีโอกาสมา
อืม
set up lighting วันนี้ให้นะครับ กดติดตามร้านสองหมวยได้นะครับที่ TikTok 2 MUAY
MUAY ค่ะ
นะครับที่ TikTok เสื้อพลีทแบบนี้สวยๆ ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทุกสีติดตามได้ที่นี่ และ amaran ไทยแลนด์สนใจไฟตัวไหนเข้าไปติดตามที่นั่นนะครับ
amaranThailand ครับผม ครับผม
เพราะว่าเขามีสเปคไฟมีคลิปต่างๆมากมาย และสุดท้าย Medium Raw นะครับ เพจที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพนานาชนิดกันเลยนะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทั้งหมดด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสองหมวยและก็ พี่มาโนดด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ